สวัสดีครับทุกท่านฮะวันนี้เราจะไปลองรถหนึ่งรุ่นแล้วก็พาไปรีวิวรถรุ่นใหม่รุ่นหนึ่งฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เป็นรถรุ่นใหม่ที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยแน่นอนฮะส่วนตัวผมก็รอคอยเหมือนกันเพราะเป็นรถที่พลิกโฉมเลยจากปีทั่วๆไปอย่างรุ่นนี้ฮะ Hyundai เอช วัน กับรุ่นใหม่ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบเอ็ด Hyundai เอช วัน ตัวใหม่ที่เขาเรียกกันว่า Staria นะฮะจะเข้าไทยในเร็ววันนี้เรามีโอกาสได้ไปรีวิวฮะวันนี้เราจะรีวิวแบบเปรียบเทียบเลยดีกว่าเราจะนั่งเจ้าตัวเก่าไปที่ในราคาอยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทและเดี๋ยวเราจะไปนั่งรถใหม่คันละสองล้านบวกลบว่าเป็นยังไงมันมีความแตกต่างอย่างไรบ้างและการพัฒนาของ Hyundai เอช วัน ในตัวเก่ามาเป็นตัวใหม่เนี่ยเขาบอกเลยว่าพลิกโฉมเลยนะฮะการดีไซน์ของ Hyundai เอช วัน นะครับและเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่ามันจะอวกาศขนาดไหนและสวยขนาดไหนไป ตอนนี้เรากำลังขับเจ้า Hyundai เอช วัน นะครับคันนี้ปีประมาณ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะครับก็เฮ้ยไม่ได้ขับนานขับดีเหมือนกันนะเพราะว่าหนึ่งอัตราเร่งดีเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับแต่ทัศนวิสัยหรือลักษณะในการขับเนี่ยมันจะเหมือนรถตู้ทั่วไปด้วยการที่มันดูโยกนะครับแล้วก็เนี่ยนั่งเหมือนเหมือนรถตู้อะไม่เหมือน Alphard Vellfire อันนี้เราเปรียบเทียบไปเฉยนะไม่ได้บูลลี่ว่าอันนี้ไม่ดีนู่นไม่ดีมันมีความดีแตกต่างกัน Alphard Vellfire จะสบายในคนขับแล้วก็คนนั่งครับแต่รถคันนี้นั่งหลังสบายไหมแนท อ่าสบายดีแต่ไม่ต้องขับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะลองขับแบบยาวๆดูนะครับซึ่งผมไม่ได้ขับ Hyundai เอช วัน นี้นานมากนะครับก็พอมาลองขับเนี่ยผมว่ามันก็เป็นรถที่ดีนะราคา ห้าแสน กว่าบาทที่สามร้อยมีขายนะคันนี้ขายด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกไปแล้วจะอยู่หรือเปล่านะขับขี่ดีประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดีแล้วคันนี้เราได้มาสภาพค่อนข้างที่จะดีด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันขับขี่ดีอะคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างหนึ่งฮะที่ Hyundai เอช วัน ทำได้ดีนะครับคือรถตู้ทั่วไปเนี่ยมันจะต้านลมแล้ววิ่งอย่างนี้ อันเนี้ยประมาณร้อยกว่ายังไม่รู้สึกนะแต่ผมว่าถ้าจะเร็วกว่านี้น่าจะเริ่มรู้สึกเพราะว่าด้วยรถที่เป็นทรงกล่องนะครับแล้วก็ Hyundai เอช วัน เนี่ยมันทำมามันไม่ได้โยงเกินไปทำให้รถเนี่ยมีการทรงตัวที่ดีนะฮะอ่ะส่วนตัวผมชอบใน Hyundai เอช วัน อยู่แล้วถ้าเปรียบเทียบกับรถตู้ที่เป็นเชิงพาณิชย์แบบแบรนด์อื่นนะครับอันนี้ก็ตอบโจทย์เดี๋ยวเราลองไปดูอีกทีแล้วกันว่ารุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ยจะแตกต่างอะไรกันบ้างเพราะว่าภายในของตัวเก่าเนี่ยมันก็จะดูแบบตามสมัยมันไม่ได้แบบใหม่แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าพลิกโฉมใหม่ล่าสุดของ Hyundai เอช วัน ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดตัวมาเป็น เอช วัน หรือว่าเป็น Staria ก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันดีกว่าและเราจะไปดูแบบเจาะลึกเลยว่าภายในเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงแล้วก็ตัวดีไซน์ของรถ Hyundai Staria เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะผมชอบไฟหน้ามันมากเลยสวยมากมันเหมือนรถยนต์อวกาศรุ่นใหม่ๆที่ออกตัวมาแล้วล้ำสมัยมากๆครับก็เดี๋ยวเราไปชมรถรุ่นใหม่กันเลยดีกว่าจริงๆแล้วผมแค่เอารถ Hyundai เอช วัน มาลองขับเองไม่ได้ขับตั้งนานแล้วแล้วก็โฆษณาขายเล็กๆน้อยๆในคลิปนี้แต่เราจะไปเจาะลึกกับรถคันใหม่กันแล้วกันไป ตอนนี้นะฮะผมมาถึงที่โชว์รูมฮุนไดพระรามเก้าแล้วนะครับเป็นสถานที่ที่ผมจะมาเยี่ยมชมรถรุ่นใหม่ของฮุนไดวันนี้ครับเป็น Hyundai Staria ครับผมจะไปไขข้อข้องใจสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วสงสัยเหมือนผมแน่นอนครับว่ารถ Hyundai Staria เนี่ยมาแทน เอช วัน หรือไม่แล้วมีข้อดีข้อเสียอย่างไรราคาเท่าไหร่ความคุ้มค่าอย่างไรนะฮะตอนนี้ผมนัดที่ปรึกษาทางการขายไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่ารถ Hyundai Staria ตัวเป็นๆนะฮะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างครับ สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับที่ปรึกษาทางการขายของฮุนไดพระรามเก้าแล้วนะฮะรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดี สวัสดีค่ะ ที่ปรึกษาการขายน้ำหวานนะคะ จากฮุนไดพระรามเก้าค่ะ
ผมว่าหลายๆคนที่ดูอยู่นะฮะมีข้อสงสัยเหมือนผมเลยผมคนหนึ่งเป็นคนที่ชอบเรื่องรถแล้วก็ดูเรื่องรถมาตลอดเราอยากรู้เลยฮะว่าฮุนไดด้านหลังเนี่ยรุ่นอะไรแล้วมันมาแทน เอช วัน หรือไม่ครับผมว่าหลายๆคนคงสงสัยเหมือนผมครับ
สำหรับด้านหลังนี้นะคะจะเป็นรุ่นใหม่ค่ะ
ครับ
เรียกว่ารุ่น Staria นะคะซึ่งไม่ได้มาแทนรุ่น
ครับ
เอช วัน นะคะ แต่เป็นอีกหนึ่ง choice ให้คุณลูกค้าเลือกความพรีเมียมที่มากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผม
ซึ่งด้านหลังนะคะจะมี choice ให้เลือกด้วยกัน สอง รุ่นนะคะ รุ่นเริ่มต้นเรียกว่ารุ่น S ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และตัวท็อปเรียกว่ารุ่น เอส อี แอล ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ผมว่าหลายๆคนนะฮะที่ดูอยู่คงอดใจรอไม่ไหวเหมือนผมแล้วอยากรู้แล้วว่าจุดเด่นของรถ Hyundai Staria เนี่ยมีอะไรบ้างอยากให้คุณน้ำหวานช่วยแนะนำหน่อยดีกว่า
ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวเส้นไฟเนี้ยค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเส้นโค้งของขอบฟ้าที่ขอบโลกค่ะ
ครับผมในส่วนของไฟตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หลายๆคนสงสัยเหมือนผมแหละว่าไฟตัวนี้มันจะมีความสว่างพอที่จะสู้ไฟกลางคืนได้ไหมครับ
อันนี้อันนี้จะไม่ใช่ไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟ daytime running light ค่ะ
อ๋ออันนี้ไฟเป็น daylight ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าไฟหน้าจะอยู่ด้านนี้ค่ะสำหรับไฟหน้านะคะ
ครับ
จะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็ออกแบบมาแบบ เอ็ม เอฟ อาร์ ค่ะ ก็คือหลอดไฟจะเล็กลงแต่ให้ความสว่างมากขึ้นเท่ากับไฟปกติที่ดวงโตเลยค่ะ
อ๋อมันก็เลยทำให้รับดูล้ำสมัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกเนี้ยมีกล้องหน้าด้วยแล้วก็มีการที่ทำกระจังหน้าเป็นแบบ black gloss ทำให้รถเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตล้ำสมัยมากขึ้นนะฮะและในส่วนอื่นนะครับผม
ใช่ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ
ครับผม
ขนาดของล้อนะคะก็คือ สิบแปด นิ้ว แล้วก็ออกแบบให้ดู luxury มากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของกระจกนะคะ จะเห็นได้ว่ามันมีขนาดใหญ่ยิ่งขึ้นทำให้ทัศนวิสัยในการมองออกไปเนี่ยเห็นได้ชัดยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
และกระจกมองข้างนะคะ ยังมีลูกเล่นก็คือตรงนี้ค่ะ เป็นกล้องคาเมราสามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
ผมมองว่ามันก็ให้มาครบครันนะฮะประตูที่มีกระจกที่บานใหญ่เนี่ยอย่างที่น้องบอกนะฮะทัศนวิสัยเนี่ยมันมองได้ชัดขึ้นเพราะหลายๆรถตู้หลายๆรุ่นนะฮะแบรนด์หลายๆแบรนด์เนี่ยมันก็จะมีมุมอับในการขับขี่อยู่แล้วอันนี้มันทำให้เรามองได้ชัดขึ้นได้ไกลขึ้นแล้วก็ทัศนวิสัยได้ดีขึ้นนะฮะแต่ผมเนี่ยอยากดูภายในแล้ว
ได้เลยค่ะเดี๋ยว
อยากให้น้องน้ำหวานช่วยแนะนำภายในให้หน่อยแล้วกันครับ
ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านี้นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรือยอชต์นะคะ จะออกแบบให้ดูมีความ
อืม
luxury มากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะคะ แสดงผลแบบ แอล ซี ดี ค่ะ ซึ่งข้อมูลนะคะ ก็คือจะแสดงผลผ่านตัวจอด้านนี้นะคะ
ซึ่งมันเปลี่ยน
ถ้าเป็นรุ่น เอช วัน เนี่ยค่ะ จะไม่ใช่แบบนี้
อ๋อมันจะแตกต่างกันเลย เอสวัน
ใช่ค่ะ
จะเป็นเข็มแบบมาตรวัดเก่า
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะมีความหรูหรามากขึ้นดูสปอร์ตมากขึ้นนะท่านผู้ชมครับ
ใช่แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็น multifunction นะคะแล้วก็จะมีเป็น
ครับ
paddle shift อยู่ตรงด้านนี้ค่ะ
ครับจริงๆสิ่งที่ผมเห็นนะพวงมาลัยเนี่ยดีไซน์เขาสวยมากนะและ luxury มากเลยจริงๆแล้วถ้าถ้าพูดเปรียบเทียบเหมือนพวงมาลัยเรือยอชต์เลยพอสัมผัสแล้วเนี่ยมันหรูหรามากนะครับในส่วนของเรื่องเกียร์ก็มีเกียร์ Paddle Shift มาให้นะครับ
แล้วส่วนการปรับเกียร์นะคะ เปลี่ยนเกียร์เราจะเป็นแบบ touch ค่ะ
อันนี้หลายๆคนคงเคยเห็นว่ารถรุ่นใหม่ๆเป็นระบบทัชแล้วครับ
ในส่วนของเกียร์จะเป็น auto แปด speed นะคะ ทำให้ขับเคลื่อนได้ลื่นไหลนุ่มนวลยิ่งขึ้นค่ะ
ครับเห็นไหมฮะว่าจริงๆตั้งแต่ที่ฟังมาเนี่ยมันมีระบบที่แตกต่างกับ Hyundai เอช วัน ค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบภายในพวงมาลัยเกียร์แล้วก็ตัวที่สำคัญเนี่ยระบบทัชเนี่ยมันใหม่มากรถญี่ปุ่นบางรุ่นเพิ่งจะมีในรถที่นำเข้านะแต่คันนี้มีมาแล้วนะฮะก็ผมว่าใครที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูหรูหรามากขึ้นนะฮะในส่วนของภายในนะฮะก็เริ่มมีการเปลี่ยนมากขึ้นนะฮะมีการแตกต่างอย่างไรกับ Hyundai เอช วัน บ้างครับ
ค่ะสำหรับเบาะคนขับนะคะ ก็จะเป็นปรับแบบไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ที่นั่งนะคะก็จะดูใหญ่ขึ้นค่ะ
แล้ว
ภายในจะดูกว้างขึ้นด้วยนะคะสำหรับประตูนี้นะคะ จะเป็นประตู auto power slide door ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ด้านนอกตัวรถนะคะ แล้วเรามีกุญแจรีโมทอะค่ะ เราสามารถยืนอยู่เฉยๆ สมมุติว่าเราถือของเยอะใช่ไหมคะ เรายืนอยู่เฉยๆ ประตูสามารถเปิดอัตโนมัติได้ค่ะ แต่ตอนนี้วางกุญแจไว้ด้านหน้าอยู่ เราขออนุญาตกดเป็นตัวนี้แทนนะคะ
ครับ ในส่วนของรถ Hyundai Staria นะฮะก็เพิ่มความสะดวกสบายลดการสัมผัสมากขึ้นเพราะทุกทีเนี่ยมันต้องใช้เปิดอย่างนี้ใช่ไหมในยุคโควิดกดปุ่มเดียวจบหมดครับและที่สำคัญเมื่อกี้มีระบบพิเศษที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่มีครอบครัวนะถือของมาปุ๊บกุญแจในตัวสามารถเปิดเองได้นะครับในส่วนของภายในครับผมรู้สึกได้ว่ามันกว้างขึ้นสูงขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขนาดห้องโดยสารกว้างขึ้นค่ะ แล้วก็ความสูงก็สูงขึ้นทำให้ดูแบบว่าโล่งโปร่งสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ
จริงๆมันก็ตอบโจทย์นะฮะหลายๆคนที่ใช้รถ Hyundai เอช วัน อยู่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแคบมันเตี้ยรุ่นนี้มาตอบโจทย์ให้การขยายมากขึ้นให้กับสำหรับคนที่หารถครอบครัวใช้จริงๆนะครับแล้วรถรุ่นนี้นะผมมองว่ามาพร้อมกับระบบที่หลายๆคนต้องการในส่วนของภายในเราดูแล้วนะฮะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนมากขึ้นทำให้นั่งสบายขึ้นหลายๆคนสงสัยเหมือนที่ผมสงสัยอีกหลายๆข้อแต่ข้อนึงผมสงสัยครับในเมื่อรถมันสูงขึ้นในเมื่อรถมันกว้างขึ้นขึ้นห้างได้ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะ ถ้าสองเมตรเข้าได้สบายเลยค่ะ
เพราะหลายๆคนกังวลเหมือนผมแหละว่าพอรถมันสูงขึ้นใช่ไหมมันเข้าห้างไม่ได้หรอกเพราะว่ารถเนี่ยอย่าเกินสองเมตรเนี่ยเข้าไม่ได้แต่อันนี้เข้าได้สบายแน่นอนใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
อย่างนั้นก็สบายใจสำหรับคนที่ซื้อรถครอบครัวสามารถเข้าห้างได้ปกตินะครับและความพิเศษของรถรุ่นนี้ที่รุ่นอื่นไม่มีครับสำหรับฮุนได
ความพิเศษเลยนะคะ ก็คือด้านหลังเลยค่ะ
ครับ
พี่แซมคะในส่วนของไฟท้ายนะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี Pixel ค่ะจะให้ความสว่างที่มากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
ช่วยให้ความปลอดภัยในเวลากลางคืนค่ะ ให้รถคันหลังมองเห็นเราได้ชัดยิ่งขึ้นค่ะ และส่วนไฮไลท์ที่สำคัญเลยนะคะ อยาก present มากเลยค่ะ
ครับ
ก็คือฝาท้ายตรงนี้ค่ะ จะเป็นไฟฟ้าซึ่งใน เอช วัน ไม่มีเลยค่ะ
คือจะได้ option พิเศษเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะคะ
หลายๆคนคงคิดว่าเฮ้ยมันก็ปกติทั่วไปแหละแต่ผมบอกเลยว่าฝาท้ายไฟฟ้านี่จำเป็นในชีวิตมากๆเวลาที่คุณเดินมาเนี่ยแล้วยิ่งเป็นรถตู้นะฮะฝาท้ายมันหนักและที่สำคัญถือของอยู่เนี่ยมันลำบากกดปุ๊บมันเปิดให้เราได้เลยนะครับ
ใช่ พี่แชมป์คะยังไม่หมดนะคะสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่ในการวางของมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเราสามารถพับเบาะเรียบลงไปได้เลยนะคะ
ครับ
โดยดึงจากตรงนี้แล้วก็ผลักลงไปค่ะ
ครับ มันได้ถึงสามตอนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะได้ทั้งหมดสามแถวนะคะ มีตรงนี้แถวถัดไปแล้วก็แถวด้านหน้าตรงนั้นค่ะ
จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้น้องน้ำหวานบอกผมว่ารถเนี่ยมันมีสองรุ่นด้วยกันสำหรับ Hyundai ที่เป็นรถครอบครัวนะฮะเป็น Hyundai เอช วัน และ Hyundai Staria สองตัวนี้ไม่ได้ทำมาตีกันนะแต่เป็น choice เลือกให้กับลูกค้าที่
ใช่
Hyundai เล็งเห็นว่าเล็งเห็นประโยชน์ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับเพื่อหนึ่งครับสำหรับคนที่ต้องการ
ใช่
Hyundai เอช วัน ก็ยังมีให้เลือกอยู่สำหรับใครที่อยากได้ความ luxury ใน Hyundai Staria นี่ตอบโจทย์แน่นอนราคาอย่างที่บอกครับมีส่วนต่างต่อกันเนี่ยประมาณเท่าไหร่สำหรับใน Hyundai เอช วัน กับ Staria ครับ
ประมาณสองแสนกว่าบาทค่ะ
ครับก็ลอง weight กันดูครับในส่วนที่เราจ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยนะฮะเราก็จะได้ option ดีไซน์ที่มีความสปอร์ตมากขึ้นผมบอกเลยว่าอย่างผมเองถ้ามา choice ผมคือ Staria แน่นอนเพราะมันดูสปอร์ตดูเหมาะกับวัยรุ่นที่กำลังมีครอบครัวแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับและที่สำคัญเขาบอกว่า Staria มีการปรับช่วงล่างให้นิ่มขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะฮะหลายๆคนคงได้ข้อมูลนะฮะเราไป
ใช่
weight ดูแล้วกันว่าตัวเองเหมาะสมกับรถ Hyundai เอช วัน หรือว่า Staria นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดแคมเปญต่างๆนะฮะสามารถติดตามช่องทางไหนได้บ้างครับ
ค่ะ ได้ทาง Facebook นะคะ ฮุนไดรามานายค่ะ หรือว่าสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม หก เก้า สอง สี่ สอง สี่ ค่ะ
หรือว่าจะขึ้นด้านล่างให้นะสำหรับใครที่สนใจติดต่อมาเลยบอกเลยว่าแคมเปญรายละเอียดตัวรถที่นี่ชัดเจนแน่นอนครับที่ฮุนไดพระรามเก้านะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้ำหวานมากนะฮะสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะเพราะว่าเราได้มารีวิวเจ้ารถ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Hyundai Staria แบบเจาะลึกนะฮะเปรียบเทียบกับ Hyundai เอช วัน ให้คุณได้ดูกันนะครับสำหรับเจ้ารถตู้อเนกประสงค์คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับใครที่กำลังหารถตู้อยู่คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณหนึ่งคันเลยครับวันนี้นะฮะเรามีทั้งตัวเก่าตัวใหม่มาให้คุณเปรียบเทียบลองไป weight กันดูครับว่าเหมาะสมกับงบประมาณคุณอย่างไรนะฮะทั้งสามรุ่นดีทั้งหมดนะครับอยู่ที่คุณเลือกและความเหมาะสมของคุณครับสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่สนใจรถ Hyundai Staria เนี่ยสามารถเข้าชมในศูนย์บริการทั่วประเทศไทยได้หรือใครใกล้อยู่กับ Hyundai พระรามเก้าสามารถแวะเวียนมาดูตัวจริงได้เลยนะฮะแล้วก็แคมเปญดีๆมีให้คุณแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของพวกเราด้วยนะฮะเบาฟุ้งครับฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีครับแล้ววันนี้นะฮะใครที่ดูอยู่อยากจะให้กำลังใจเราง่ายนิดเดียวฮะพิมพ์คอมเมนต์ แฮชแท็ก เอฟ ซี สามร้อยให้กับเราแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับเราด้วยจะได้ถึง สี่แสน sub ในเร็ววันสำหรับวันนี้ขอบคุณนะฮะสวัสดีครับ